เราเจอเด็กหญิงกันสุดาแล้วอายุเท่าไหร่จ๊ะ
10 ขวบ
10 ขวบเรียนหนังสือยัง
6 ขวบตัวเอง
6 ขวบ
6 ขวบลูก6 ขวบ
เด็กหญิงกันสุดาอายุ 6 ขวบอยู่กับคุณแม่ใช่ป่ะอยู่กับคุณย่า คุณย่าชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อป้าเบียบ
กับป้าเบียบเอาไปคุยกับป้าเบียบหน่อยเร็ว ป้าเบียบจรีรัตน์ทองล่อง ทองล่องป้าเบียบ ป้าเบียบบอกชื่อสกุลจริงหน่อยเร็ว
ป้าชื่อจรีรัตน์ทองล่องค่ะ
ครับอายุเท่าไหร่แล้ว
50
50คุณป้าป่วยเป็นอะไร
หมอบอกว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงแล้วก็โรคประจำตัวค่ะ
ครับอยู่สองคนหลาน
จ้าแล้วก็ลูกสาวอีกคนหนึ่งเพิ่งมา
ลูกสาวอีกคนหนึ่งเพิ่งมาอยู่
ค่ะ
ลูกสาวทำงานอะไร
ลูกสาวก็รับจ้างทั่วไปอะค่ะ แต่ตอนนี้ให้เขามาอยู่เพื่อนเพราะว่าป้าทำอะไรไม่รอดอะค่ะ
ทำอะไรไม่รอดแล้ว อยู่กับหลาน
จ้า
มีสามีเปล่า
ไม่มีค่ะเสียมา10 กว่าปีแล้วค่ะ
10 กว่าปีแล้วเนาะ
จ้า
วันนี้ก็จะมี ประธานผมประธานCSRชุมพรนะครับมีพมจ.มีกาชาดจังหวัดชุมพร มีชมรมไอยรามีหอการค้าจังหวัดชุมพร มี YEC แล้วก็มีนายก
ด้วยค่ะ
บ้านพักเด็กด้วย
บ้านพักเด็กและครอบครัว
บ้านพักเด็กและครอบครัว มีตำรวจทางหลวงชุมพรมีทหาร
ครับ
เป็นทหารหน่วยไหนครับ
ชุดกิจการพลเรือนที่ 401 ครับ
กิจการพลเรือนที่ 401 นายกกำนัน ผู้ใหญ่บ้านโอ้ยมากันหมดเลยแล้วก็วันนี้เรานำเครื่องอุปโภคบริโภค โน่นตำรวจทางหลวงนู่นตำรวจทางหลวงจะมีน้ำมันพืช กระเทียมหมู นะครับวันนี้ของมาเต็มหมดเลย
ขอบคุณทุกๆคนค่ะ
เนี่ยผักสามารถให้หลานผักได้
มีผักด้วย
ผักนี่ปลูกเองนะปลูกที่หน่วยบริการตำรวจทางหลวงเองครับ
ครับ มีข้าวสารด้วยกาชาดมอบอะไรวันนี้เอาอะไรมามอบกาชาด
มีเงินช่วยเหลือนะครับครอบครัว 3,000 บาทแล้วก็มีสมาชิกกาชาดเนี่ยสมทบมาให้อีก 1,000 บาทครับเป็น 4,000 บาทนะครับแล้วก็มีถุงยางชีพเครื่องอุปโภคบริโภคมอบให้เครื่องนอนผ้าห่มมุ้งมอบให้ครับวันนี้
ครับพมจ.ครับ
พมจ.นะคะเคยช่วยเป็นเรื่องของเงินสงเคราะห์เด็กในครอบครัวนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องของครอบครัวอุปถัมภ์ซึ่งช่วยเป็นรายเดือนเดือนละ 2,000 บาทค่ะค่ะ
ของทหารครับวันนี้เราจะช่วยเรื่องอะไร
ของทหารก็ จะจัดกำลังพลนะครับมาช่วยซ่อมแซมบ้านครับบ้านพัก
ครับร่วมกับจิตอาสา ของท้องถิ่นมีใครมาบ้างนายกผู้ใหญ่กำนัน
เชิญค่ะเชิญค่ะเชิญค่ะ
ท่านนายกมีไหม
ตรงนี้ค่ะ
นายกช่วยเหลืออะไรบ้างครับบ้านหลังนี้
ก็ว่านี่จะช่วยเหลือซ่อมแซมบ้านนะครับซ่อมแซมบ้านใช้งบประมาณ คนด้วยครับที่จะมาช่วยบ้านของครับ
ครับ
ครับที่ บ้านนี้ครับ
ทีนี้เราจะต้องทำบ้านใหม่ให้เขาไหมหรือซ่อมยังไง
ซ่อมครับต้องซ่อม
ซ่อมนะ
ครับซ่อมบ้านใหม่ให้นะครับ
ครับผม
มีงบประมาณไว้แล้วนะครับ
มีงบประมาณแล้ว
ครับประมาณการไว้
ประมาณการแล้ว
ครับ
ก็เดี๋ยวผมจะขอเบอร์นายกไว้ของผมในฐานะประธาน CSR ชุมพร
ครับ
เรามีโรงอิฐพิชัยซีแพคพร้อมจะให้อิฐทุกก้อน เรามีโรงปูนคือสงวนยางยนต์พร้อมจะให้ปูนส่วนผมโรงไม้พร้อมจะให้ไม้ทุกอย่างที่เกี่ยวกับไม้นะครับแล้วก็เรามีภาคเอกชนที่เข้มแข็งเรามีหอการค้าชุมพรด้วย หอการค้าคุณโซ่ เรามีหอการค้านี่หอการค้ามาด้วยวันนี้หอการค้านำเครื่องอุปโภคบริโภคผ้าห่มอะไรมา เยอะแยะเลย นะครับ ก็พวกเราภาคเอกชนพร้อมแล้วก็เดี๋ยวขอเบอร์นายกไว้นะครับ
087นะเอาเลยไหม
เอาเลยครับ
0879115072ครับ
ครับได้เบอร์นายกแล้ว
ครับ
ก็เผื่อใครเห็นคลิปแล้วก็อยากจะช่วยเหลือก็ได้โทรเข้ามา แต่ ตำรวจทางหลวงครับพูดอะไรหน่อยแล้วนโยบายตำรวจทางหลวงCSR เรื่องอะไรบ้างครับ
ตำรวจทางหลวงก็ยินดีร่วมที่ว่า ขาดเหลืออะไรที่ว่าพอจะสนับสนุนได้เดี๋ยวคุณสุรินทร์ก็บอกไปที่ตำรวจทางหลวงแล้วกันตำรวจทางหลวงยินดีช่วยเหลือครับโดยเฉพาะมาเห็นบ้านแล้ว น่าสงสารครับเห็นใจครับครับวันนี้ก็ตำรวจทางหลวงก็เอาเครื่องครัวมีน้ำมันหอมกระเทียมน้ำปลาเครื่องใช้ในครัวมีเนื้อหมูมีไข่พอดีเมื่อวานไปซื้อไข่ที่ตลาด แม่ค้าไข่ถามว่าเอาไปไหนบอกว่าเอามาให้ที่นี่แม่ค้าไข่เลยให้มาอีก30 ฟองครับ จากที่เขาได้กำไรจากผมเขาก็หมดเลยครับ <laughs> ครับผม
ขอบคุณ
ครับครับครับ
ครับกาชาด
ครับก็ทีมสร้างของกำนันก็มีครับมีเพราะว่ามันเป็นกฎระเบียบของตำบลสองพี่น้องคือเราต้องร่วมด้วยช่วยกันตลอดครับไม่ว่าจะเป็นหมู่ไหน นะครับผมหมู่ไหนหมู่หนึ่งหมู่สองหมู่สามก็มีโครงการของจิตอาสาอยู่แล้วนะครับก็เราก็ไม่ทิ้งกันอยู่แล้วครับเราก็ยังไงก็ต้องช่วยกันนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับทุกหน่วยงานที่มาดูแลนะครับ พี่น้องประชาชนตำบลสองพี่น้องนะครับยังมีอีกมากมายครับที่เป็นลักษณะนี้ แต่ก็มีที่ดีใจก็คือมีหน่วยงานทุกหน่วยนะครับเรามาช่วยกันตลอดนะครับส่วนที่ก่อสร้างเนี่ยก็จะมี ทีมงานจิตอาสาบ้างทีมงานผู้ใหญ่ผู้ช่วยนะครับเขาก็จะมีมาช่วยกันกับช่างในหมู่บ้านนะครับเขาก็จะมาเกณฑ์มาช่วยกัน นะครับ
ของผมก็จะมีเดี๋ยวเรามีชุดน้องโอมด้วยอาสาวังไผ่เอาเชิญครับ
ชุดจิตอาสา
เรามีทั้งหมดกี่คนนะเป็นชุด
20 คนครับชุดที่ว่าช่วยเหลือทุกด้านครับร่วมแรงกับผู้ใหญ่ในเขตกับท้องที่ครับ
ช่วยเดี๋ยวให้กำนันแจ้งมา
ครับและกสกองร้อยเป็นน้ำใจเพื่อสังคมกองร้อยที่2ของอำเภอเมืองครับ แล้วก็ทีม พี่สุดินเป็นหลักครับครับ
ตกไง
ครับ
ศาสตร์
ชื่อเล่นป้าเบียบ
เบียบ ชื่อเล่น
ป้าเบียบ
ชื่อเล่นนะเขาเรียกเบียบ
ป้าเบียบดีใจไหมวันนี้หน่วยงานมาประมาณเป็นสิบสิบหน่วย
ค่ะค่ะดีใจค่ะ แล้วก็ขอบคุณทุกๆคนมากเลยนะคะ
ดีใจเนาะ
ที่อุตส่าห์ช่วย
หลาน
ซึ้งในความหวังดีของทุกๆคนค่ะ
ครับมาให้กำลังใจกันครับ
ค่ะ
ครับหลานชื่ออะไรนะ ชื่อแตงกวา อ่ะแตงกวา
น้องแตงกวา
ลุงให้ค่าขนมอีกแล้ว 1,000 บาท
ตังลูก
สวัสดีครับ
แตงกวารับตัง
แตงกวารับเงิน 1,000 บาทลุงให้ค่าขนมดีใจไหม
ดีใจ
ดีใจไหมเราจะได้บ้านใหม่แล้ว
ดีใจไหมลูก ดีใจไหม
ดีใจ
เรา
เอาไว้ซื้ออะไรลูก
จะได้บ้านที่จะเป็นปูนแล้ว
เอาไว้ซื้ออะไร เอาไว้ซื้ออะไรลูก
ไว้ซื้ออะไรครับ
ขนม
ไว้ซื้อขนมแล้วซื้ออะไรให้ย่าล่ะ ซื้ออะไรให้ย่า ซื้ออะไรให้ย่า
ไว้ซื้อชุดนักเรียน
แล้วก็ขี้เหนียวมาก ถ้าถึงมือเขาแล้วเขาจะไม่ควักออกซื้ออะไร
ไว้ซื้อกระเป๋าไปโรงเรียน
รูดซิปแต่เดี๋ยวหล่นนั่นน่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณมาก
ผมว่าอย่างนี้ครับ
ขอบคุณทุกๆคนครับครับ
วันนี้พอเราได้งบประมาณจากท้องถิ่นที่ตั้งไว้นะครับ
ได้ ครับ
ผมในฐานะที่เป็นหัวหน้าจิตอาสาของตำบลเนี่ย
ครับครับครับ
ก็สิ่งที่เราดำเนินการที่แล้วมามันก็มีบ้านพอเพียงในก็ส่วนนี้
ครับ ครับครับ
เมื่อบอกว่า ทางของคุณสุรินทร์ก็มีปูนมีซีแพคมี
ครับ ได้ครับ
ส่วนนั้นก็ถือว่าจะเป็นประโยชน์มากเลย
ครับ
นะครับแล้วผมทหารกับพื้นที่กำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ย
ครับ
ก็จะจัดจ้างจิตอาสา
ครับครับ
มาเริ่มดำเนินการในการซ่อมสร้าง
ได้ ครับ
ก็คิดว่าคงจะ ไม่นานคงจะไม่นานเดี๋ยวจะประสานอีกทีนึงว่าเราจะดำเนินการก่อน
ครับ นายกคาดว่าเราใช้เวลาประมาณเท่าไหร่
เขาไม่นานนะครับ
ไม่นานนะเอาเป็นว่าพวกเราเร่งนะ
ครับครับ ครับ
อยากให้ลงมือเลยแล้วก็เดี๋ยวผมเอาเบอร์ให้นายกเลย
ครับ ครับนี่ก็
นะจะได้ประสานกันเริ่มดำเนินการเลย
ครับอันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่ทหารในพื้นที่ก็ช่วยอยู่และจิตอาสาของท่านกำนันก็ จะร่วมมือกันอยู่นะครับ
ได้โอเคขอบคุณมาก
ครับ ของใช้เวลาไม่นานครับ
ได้พี่อิงลิชเลยนะสัมภาษณ์อารันว่าเนี่ยมีความรู้สึกอย่างไรที่เนี่ยเห็นพวกเราคนไทยเนี่ยลงมาช่วยเหลือกลุ่มเปราะบาง มีความรู้สึกอย่างไร
Okay, good morning. It gives me a great pleasure to be able to help the community in Chumphon. I live in Chumphon and I want to feel to be accepted and to help the community. Many people come and just go. I live here. This is where I stay and I want to help the community. I just hope that we can all work together to improve Chumphon. Thank you.
แล้วก็เดี๋ยวคุณอรันลงมา ช่วยสร้างบ้านได้ไหม โอเคไหม อ่ะปอนิวบอกอารันหน่อย ว่าจะลงมาร่วมสร้างบ้านกับพวกเรา ไหม
Can you please help us to rebuild
Rebuild
this house?
As long as I am not teaching, I am free to help at any time.
เขาบอกว่าถ้าเกิดเขาไม่มีสอนเขาพร้อมที่จะมาช่วยได้ตลอดเลย
ครับ
ครับผม
ก็คือปกติอารันก็จะเป็นจิตอาสาสอนภาษาให้กับพวกเรานะครับ ที่ศูนย์ CSR ของเราอะนะเรามีศูนย์ CSR อยู่ที่หนองใหญ่นะมีออฟฟิศนะครับคุณอารันก็จะไปสอนภาษาให้กับพวกเราถ้าใครอยากจะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้ แล้วก็คุณอารันเนี้ยสอนวันไหน เก่งเดี๋ยวเอาเบอร์ให้เลยครับ แล้วก็อารันคือปกติเป็นจิตอาสานะเขาชอบใช้เลื่อยยนต์เขาชอบใช้เครื่องตัดหญ้าแล้วชอบเก็บขยะมากนะพวกเรามีกิจกรรมก็ติดต่อได้อารันแอนดู
Andrews.
แอนดูมาจากประเทศอะไร
Alan Andrews.
อันดิวโอเค
Andrews.
เอามาจากประเทศอะไรอารันบอกหน่อย
I come from Wales, near England. I have been in Chumphon now for 10 years.
อยู่ชุมพรกี่ปีแล้ว
I've been in Thailand 17 years. I lived in Koh Tao and I lived up north,
ครับ
but now
ครับ
I am here
ครับ
for a long time <laughs> and I will still be here for a long time.
อืม ครับเอาพวกเราปรบมือให้อารันหน่อยเร็วโอเค thank you.